นี้นะคะป้ายไฟเนี่ยถือว่าเป็นอุปกรณ์สำคัญที่เหล่าแฟนคลับใช้เพื่อที่จะให้กำลังใจเหล่าศิลปินดาราที่ชื่นชอบ แต่ใครจะรู้ล่ะคะว่ากว่าจะได้ป้ายไฟแต่ละอันต้องใช้เงินทุนอยู่ไม่น้อยเลย ในวันนี้เราจะพาไปติดตามรายละเอียดที่น่าสนใจของสีสันบนป้ายไฟกำลังใจจากเหล่าแฟนคลับกันค่ะ
ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าสมัยนี้วิธีการให้กำลังใจของเหล่าแฟนคลับที่มีให้กับดาราที่ตนเองชื่นชอบนั้น นอกจากจะรวมกลุ่มกันไปเชียร์ถึงที่แล้ว ป้ายไฟก็เป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่ขาดไปไม่ได้ ซึ่งมักจะได้เห็นกันในงานคอนเสิร์ต รวมถึงงานอีเวนต์ต่างๆ ซึ่งก็สร้างสีสันได้ไม่น้อย ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐทีวี ได้ลงพื้นที่สัมภาษณ์กลุ่มแฟนคลับที่ยกขบวนกันมาให้กำลังใจศิลปินถึงที่ โดยตัวแทนของแฟนคลับกลุ่มนี้ให้ข้อมูลว่าเหตุผลที่เลือกใช้ป้ายไฟ ก็เพราะต้องการสร้างจุดเด่นให้ศิลปินรับรู้กำลังใจจากพวกเขาได้อย่างชัดเจน และจะเลือกใช้สีหลอดไฟที่ศิลปินชื่นชอบ โดยขนาดของป้ายไฟแต่ละแบบก็จะแตกต่างกันออกไป ส่วนวิธีเก็บรักษานั้นค่อนข้างที่จะยุ่งยากพอสมควร แต่ก็ไม่ลำบากเกินใจของพวกเขาค่ะ ส่วนอีกหนึ่งหนุ่มจากบ้านดาวอย่างกั้ง วรกรที่มีแฟนคลับไม่น้อยไปกว่าใคร ส่วนเรื่องป้ายไฟนั้นไม่ต้องพูดถึง มีมาให้เห็นแบบจัดแน่นจัดเต็มอยู่เสมอ แถมยังมีเซอร์ไพรส์จากแฟนคลับที่มัก create การให้กำลังใจใหม่ๆ ด้วยการแปลอักษร สื่อความหมายไปถึงตัวศิลปินอีกด้วย ซึ่งเจ้าตัวรู้สึกอบอุ่นทุกครั้งที่ได้รับแรงใจที่ดี และขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ทุ่มเทให้กับเขาค่ะ
มันเป็นหนึ่งอุปกรณ์ที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาให้กำลังใจเราได้อย่างเต็มที่ด้วยแบบว่าไม่ว่าเขาจะอยู่ไกลแค่ไหน แต่ว่ามีแสงนี้ก็เหมือนจะแบบว่าเป็นแสงส่งพลังมาให้เราอย่างเงี้ยครับของกั้งแล้วจริงๆครับเป็นสีชมพู จริงๆแล้วไม่ได้มาจากสีที่กั้งชอบ แต่ว่าเป็นสีที่แฟนคลับไปดูมาว่าเฮ้ยอย่างกั้งเนี่ยมันต้องเป็นสีไหนที่แบบว่าจะเกื้อหนุนกันอะไรอย่างเงี้ยเอาบอกสีชมพูเลยอ่ะก็เลยกลายเป็นแบบว่ากั้งคาวาอี้ขึ้นมาเขาจะรวมตัวกันแล้วก็บางครั้งก็จะเซอร์ไพรส์เราในการที่ว่าเขาจะแปลแบบว่าแปลแถวอย่างเงี้ยครับสมมติว่าเขาซื้อ stand ไว้ที่ Impact เงี้ยครับก็จะแปลแถวแบบว่าอันนี้เป็นรูปหัวใจพอเป็นเพลงกั้งเป็นรูปตัวเคอะไรอย่างเงี้ยน่ารักมากครับทุกอย่างที่เขาทำครับเราได้จริงๆครับเพราะฉะนั้นก็ขอบคุณจากใจจริงครับ
จริงๆ แล้วป้ายไฟเนี่ยถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่เราแฟนคลับเขาใช้เพื่อที่จะให้กำลังใจเหล่าศิลปินดาราที่พวกเขาชื่นชอบแบบเป็นรูปธรรมจับต้องได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ
เขาจะได้รู้ไงว่าแฟนคลับอยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงนั้นนะ
ตรงไหนจะได้อบอุ่นใจไงคะ
ถูกต้องแล้วค่ะ
ค่ะ